มาช่วยราชันเร็ว
โอ๊ย
เร็ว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 
โอ๊ย ราชันราชันเป็นไงบ้าง ราชัน
ปากเหม็นนะ
ฮะ อะไรนะ
โอ้ย
เฮ้ยเอาไงเนี่ยเอาไง
ราชัน พี่ลูกศิษย์
ใครก็ได้รีบไปโรงพยาบาลแล้ว
พยาบาล
ไปตามหมอมา
เร็วเร็วเร็วตามหมอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอายาก่อนมาเอายามาล้างแผลก่อน
เอายาเอายา
เดี๋ยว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 ไปเอายาแก้ปวดมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถมา
ไปเอารถไปเอารถ
เฮ้ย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 
ไม่เอา
เลือกมาสิ่งหนึ่ง
ไปเอารถมา
โอเค
ราชันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
โธ่ ละเอาโอ้ยเหม็นเบิ้ลเลย
พี่ลูกชิ้น ไม่ตลก
ไม่ตลกก็เงียบ
ใช้ยาสีฟันคอหักแน่เลย
ราชันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
คุณเชียง
กุนเชียง เป็นเรื่องไหมเนี่ยฮะ
คุณเชียงเร็วๆเข้าถึง
โอ้ย ราชันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
คุณเชียง
หายใจเข้าลึกๆนะ
ไอ้กุนเชียง
อะ
น่าอะไรมึงน่ะ
รถไง
ไอ้รถนะกูพอรู้ไอ้ข้างๆมึงน่ะอะไร
เออ เอา ล้อแม็ก
โอ้โหล้อแม็กซ์ซะด้วย
เบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบห้า
แล้วทำไม เอาเอาเอา
เอาพามาเร็วลงมา
เออ
พาลงมาเร็วเข้าเร็วเข้า
เร็วเร็วเร็วพาราชันไปเร็วๆไปไปโรงพยาบาล อุ้ยอุ๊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 ยเอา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 
โอ้ยเอาเอา
ฮะ
เอาแบงค์ออกเถอะ
ทำไม
มองแล้วน่าเกลียดว่ะ
เออ
เออเออประคองเขาลงมาประคองเขาลงมา โอ้โห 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 เปิดประตูอ่าแล้วโง่จริงๆไปยืน ยืนหลังประตูแล้วก็โดนหน้าเออ
เฮ้ย มีใครรำคาญเหมือนกูบ้างเนี่ย
อย่างน้อยๆกูว่าคนแรกล่ะ เออเข้ามาเข้ามา เฮ้ย มืออะทำไงอะ ไม่ต้องไปโกยเขา จะโกยเงินให้เขาไม่ต้องหรอกเออ นี่นี่อีชิง
กุนเชียงออกรถเลย
จะออกรถเลยบ้าบออะไรเรา เขาไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นไม่ต้องให้ออกซิเจนเขาก็ได้ มายืนบอกทางเอ้ยมานั่งบอกทางข้างหน้านี่เร็วเข้ามา
กูถามจริง
ว่า
มึงหึงกูเหรอ
สวยจริง
เปิดประตูจะขึ้น
มือมีก็เปิดเองสิ นี่รถ ambulance ไม่ใช่รถเมล์ มึงมาโหนอะไรนะมึงเป็นยืนรถเมล์ไง
ก็เคยไงเวลาทะเลาะกับตัวเองทีไรต้องขึ้นรถเมล์กลับทุกที
มึงเอาเบาะขึ้นมาสิ ทำไมต้องเอนเบาะด้วย
ก็ต้องแอนนะสิ
ทำไมต้องเอนอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวอะไรนะ ซาเซ็งคืออะไร
กลัวซาแซงเห็น
แสงฟ้า
คือเคลียร์ก่อน
อะไร
ซาแซงซาแซงคืออะไร
พวกแอบถ่ายไงพวกแอบถ่าย แอบถ่าย
โอ้พวกแอบถ่ายก็แอบถ่ายซาแซงซาแซง
เรียนรู้ซะมั่งเราคนเก่าคนแก่อะ
เข้าใจ
เวลาเวลามาเล่นกับพวกวัยรุ่นวัยรุ่นเขาเนี่ยเออมันต้องเรียนรู้ศัพท์พวกนี้ไว้บ้าง
โอ้ยไอเรื่องสับไม่เท่าไหร่ไอเรื่องที่มึงเล่นทุกคืนทุกคืนนี่กูประสาทแล้ว กูงงไปหมดกูชนะเนี่ยเรื่องเยอะ
โอ้ยขึ้นมาก็บ่นไม่หยุดจะถีบล่วงรถ
ขอเชิญ เอา
เธอ
อะไร
ถ้าฉันล่วงไปฉันล้มไป เธอจะต้องเสียดายนะ
ทำไมทำไมจะต้องเสียดาย
คอกเนี้ยขนปุยทุกตัว
อ๋อท้องแล้วเหรอ
ไปสาวมาแล้ว ผ่าพร้อมกับน้ำเพชรนี่แหละ
อ๋อ เท้าดีๆนะอย่าให้อย่าให้มีน้ำข้าวเชียว
มันไม่ได้หุงข้าว
อะไร
มึงนี่ไอ้เชียง มึงมาจับเกียร์กระปุกกูทำไมเนี่ย
เอาปิดเกียร์เหรอ
พี่เกียร์
เอาใหม่
ไม่สะกิดเลยกู
อ๋อ
อ้าวคุณเชียง
โอ้
พี่ลูกชิ้น
เอาแล้วครับ
เอา
กลับมาก่อน
เฮ้ย
ไปไหนกันเนี่ย
โอ้ย
พี่ลูกชิ้นตามทันไหมเนี่ย
โอ้ย
คุณเชียงเอ้า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะตอนนี้ของฉันได้พาราชันเนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วพระเจ้าค่ะตอนนี้หมอกำลังให้ออกซิเจนใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอ ลูกชิ้นไหวไหมเนี่ย
ก่อนที่จะพาราชันไป
เออ
เอากูไปหาหมอก่อนเลย เหมือนว่าความดันจะขึ้น
พาราชาไปแล้วเหรอ
พาราชันไปแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วเนี่ยใคร
ไม่ต้องถามอะไรกูทั้งสิ้นกูไม่มีคำตอบ
เมื่อกี้เห็นแวบๆยืนอยู่ตรงนี้นะพี่ลูกชิ้นไปไวจริงๆเลยแล้วช่วยราชันก่อน
โอ้ยเร็วคุณเชียง
พี่กุนเชียง เอายังไงเนี่ยฮะ
เร็ว เร็วด้วย
พี่ลูกชิ้นไปด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรหรอก อยู่เป็นเพื่อนราชบุตรนะ
จริงเหรอ
อย่าผักใสไล่ส่งเลย
มาแล้ว
เหนือชีวิตอย่าใช้เลยดีกว่า
แม่งเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใส่มาไว้เมื่อกี้เนี่ยใครเข็นไปไหนซะแล้ว
อะไร
โอ้ยเร็วเดี๋ยวกูเชียง
ว่าไม่รอด ไม่รอด
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีคนมาใส่ไปอีก จับไว้ฮะ
โอ้
เหลือแต่จักรยานแล้วนะเพื่อน
เดี๋ยว
มึงจับไปให้ดิมึงดิมึง
กูยังไม่ได้อยู่บนเบาะ
มึงขึ้นไปบนเบาะที่ เออ
โอ้ยละเอียดจริงๆเนาะ ต้องอยู่บนบงบนโบกโอ้ยตีสอง เออเปลี่ยนเถอะนะเหนือชีวิตอย่าเลย
ให้ให้เปลี่ยนเรื่อง
ชีวิตแลกชีวิต
เนื้อเรื่องใหม่
กูจะถึงสิ้นเดือนนี้ไหมเนี่ย
เอาให้คุ้มไง
ฮะ นี่รถอะไรอ่ะ
มอไอจักรยาน
มอจักรยาน
มอจักรยาน
มี
ยืมของมอเข้ามามอปทุม
มีเบลต์ด้วยเหรอ
มีเบลมีเบล
เออ ไปเลย
วันนี้จะถึงโรงพยาบาลไหมนะ
มึงไปอยู่เบาะนู้นดิ
เอาไม่อยู่บ่ เอาดิ
มึงเนี่ยเป็นคนไว้ใจไม่ได้ มึงจับกูซะขนาดนี้แล้วถึงกระตุ่มแน่นอน
มึงก็ฉลาดเกินไป
อะไร
เออ
เออเล่นน่ะในเรื่องอ่ะเราต้องตามเรื่องอย่าล้านเรื่องพอเล่นบ่อยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเอ้าหัวหน้าหนูคืนนี้หนูไม่เอาค่าตัว หนูขอนั่งดู
เอ้ย
อย่าอย่า
ทำไม
อย่าให้มันดู
ทำไม
แล้วดูมันจับจ้อง
มานี่
ไปแล้วไป
อะ อย่า
ไปดิ
นั่นนี่
ไปดิ
วันนี้ขอบมันไม่ค่อยดี
เหรอ โอ้
อย่าอย่าดึงลังไปเยอะสิ
ทำไมอ่ะ
มันเอียง
จักรยานเอียง
ใช่ใช่
มัน มันนั่งบนอานไง
เออ ไป ทำไมปั่นช้าจังอ่ะโอ้ย
อันเชิญ
อะไร
เอาละ ไปเลยไปเลย